여기는
BLACKPINK in Your Wonderland สนุกสนานอลเวงกันจริงๆค่ะ หลังเห็นสี่สาวไปเที่ยวแล้วก็ทำงานพร้อมกันที่สวนสนุก Everland นะ เพื่อถ่ายทำ Summer Diary ของปีนี้ ซึ่งล่าสุดทาง YG ก็ได้ปล่อยคลิปน้ำจิ้มนาทีกว่าๆมาเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆได้เปย์ Summer Diary ของปีนี้กันแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าหลายคนพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย เงินในกระเป๋าก็สั่นรัวๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อสี่สาวอยู่ด้วยกันทีไร ความซุกซนอลเวงก็ได้บังเกิดขึ้นแบบทันที อันนี้ดูจากคลิปก็รู้เลยว่าเด็กๆ แต่ละคนคือแสบไม่ใช่เล่นเลยนะคะเนี่ย เหมือนเป็นภารกิจค่ะให้สาวๆแยกคู่กันทำเพื่อแข่งขันกันนะ โดยน้องลิสเนี่ยได้จับคู่กับพี่จีซูค่ะ แล้วก็ทางน้องแชงก็จับคู่กับน้อง JENNIE แต่แอดมินบอกเลยว่าแอบดีใจนะคะ ที่ภาพบรรยากาศโดยรวมเนี่ยคือสี่สาวทุกคนดูสนุกสนานกันมาก น่าจะเป็นผลพวงของการที่นานๆจะได้มาเที่ยวสวนสนุกด้วยกันแบบนี้สักทีนึงเนาะ แถมทาง YG ก็ยังปิดสวนสนุกถ่ายทำ Summer Diary ในปีนี้กันด้วย แล้วก็จะบอกว่ามันมีตอนนึงค่ะ ทุกคนน่าจะได้เห็นเหม่งน้อยของตาลิสด้วยนะคะ น่าจะตอนที่น้องนั่งรถไฟเหาะกับพี่จีซูนะ เหม่งปลิวเลยจ้า ไปดูกันได้นะ เหม่งน้อยที่น่ารักของพวกเราแถมลีลาสาวๆแต่ละคนก็คือกระดุกกระดิกมากค่ะ ไม่นิ่งจริง ๆ ซึ่งก็มีแฟนๆ บางส่วนค่ะบ่นเสียดายนะคะ ว่าคอนเทนต์ครบรอบ 5 ปี BLACKPINK ทั้งทีเนี่ย YG น่าจะทำให้แฟนๆ ได้รับชมเต็มๆ กันแบบฟรีๆ บ้าง ไม่ใช่ต้องเสียเงินเปย์ทุกอย่าง อีกอย่างเนี่ยเอามาลงช่องทาง YouTube ก็ได้นะคะ เพราะว่ารายได้จากการรับชมก็ตีกลับไปที่บริษัทอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเสียงสะท้อนจากแฟนๆ บางส่วน ที่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้กัน เอาเป็นว่าใครมีกำลังทรัพย์ก็จัดไปเลยค่ะ รับชมคอนเทนต์แบบสนุกๆ สนับสนุนศิลปินกัน แต่ว่าใครไม่ไหวก็รอเปย์โซโล่ของน้องลิซ่าแล้วก็ BLACKPINK มินิอัลบั้ม comeback ในปีนี้กันดีกว่า เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยดีนะคะ ต้องใช้จ่ายเงินกันอย่างประหยัดก็เป็นว่าใดๆอย่างน้อยสี่สาวก็ยังสดใสร่าเริงเหมือนเดิมไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี แต่พอได้ไปเที่ยวไปสวนสนุกด้วยกันทั้งทีก็ยังคงเป็นเด็กน้อย3 ขวบให้กับเหล่าพี่ๆบลิงคืออยู่วันยังค่ำค่ะ
Panda, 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 panda.